ผู้ฟังเอ๋ยไก่กะไก่แต่บ้านหัวไห้ดอกหน้าสวนไก่กะไก่แต่ม่วนหมู่เฮือนนอกกับเหล่าส่วนว่าว่าจ่าเว้าคนเฮาบ่ได้ห่างต่างคนแม่นสิอยู่ต่างบ้านความเว้านั่นบ่ต่างกันเนาะพี่น้องเนาะ10 นิ้วอันไรแหวนนะครับสองแขนนบจอกอกะขอกล่าวว่าสวัสดีครับนะครับขอสวัสดีไปยังคุณพ่อคุณแม่นะครับย่าเอื้อยย่าอายน้องนุ่งลุงป้านาอาตลอดถึงมิตรหมอแคนแฟนหมอเพลงนักเลงหมอลองญาติพี่น้องหมอพิณศิลปินหมอลำผู้ที่มาค้ำพญานำกันเบิดถูกหม่องกะละแมนถูกบอนเจ้าผู้เที่ยวทางเวิงประสงค์ทิ้งนอบังใหญ่ไก่หมจีกยังสิได้ดอกสวยหลังไก่หมหั่งยังสิได้ดอกสวยนาไก่หมว่ายังสิได้ดอกอาบกินอย่าสุมัวเมาเล่นบุกผาล่ามกลางป่าเด้ออย่าเมาปุ่มมักว่ามันสิซาคำทางแล้วพี่น้องนะครับอย่าไปหลงละเลิงหลายพี่น้องเฮาเกิดมาก็เพื่อว่ามาสมมุติน้ำตามทองเรื่องจังนองกะลาหายตายจากสิ่งที่เฮาควรสร้างไว้ก็คือคุณงามความดีการมีน้ำจิตน้ำใจหลักความกตัญญูกตเวทีต่อพ่อแม่ครูบาอาจารย์ถิ่นฐานบ้านซองเฮาเนาะเอามื้อนี้มาพ้อกันอีกคือเก่ากับจารย์ครูพงษ์คนผญาติดพี่น้องไว้เส้นไว้ผญาบัน ปริศนาธรรมอยากกินข้าวให้ปลูกใส่พระล้านหินน่ะแปลไปแล้วเมื่อวานนี่นะครับการปลูกใส่พระล้านหินพระล้านหินตัวนี้ก็คือบาทของพระภิกษุสงฆ์องค์สามเณรเขาเฮาไปปลูกไว้เฮาก็สิได้กินบุญเก่าของเฮาคำหมายความหมายมันเป็นจังสั้นส่วนมื้อนี้นะครับมาแปลในบทในบั่นที่บอกว่าอยากมีศีลให้ฆ่าพ่อตีแม่ ไปบ่แม่นว่าไปฆ่าพ่อฆ่าแม่เจ้าของเด้พ่อแม่นี่อู้ไปฆ่าบ่ได้นะครับยกใส่เก่าเท่าใส่หัวนะครับอนันตริยกรรมหาห้ามสวรรค์ห้ามนิพพานลงนรกอเวจีอย่างเดียวบาปกรรมนักนะครับแต่มันเป็นคำอุปมาแห่งชีวาอุปมาแห่งชีวิตต้องออกมาไขนะครับฆ่าหยังฆ่าอวิชชาความบ่หูแจ้งอวิชชานี่ละแต่งให้คนเฮาได้เกิดมาบ่ว่าเป็นสัตว์สาหรือว่ามนุษย์นักปราชญ์จังสมมติว่าเป็นพ่อแม่เฮาขั้นขาความโง่ความเขาปัญญาจังสิเกิดสิเป็นผู้ประเสริฐมีทรัพย์มีกินนี่ละอยากมีศีลให้ฆ่าพ่อตีแม่ ก็คือฆ่าความโง่ความเขาเบาปัญญาออกจากเฮาให้มันหูจักบาปบุญคุณโทษคนเมื่อหูจักบาปบุญคุณโทษแล้วศีลก็สิเกิดขึ้นก็สิบ่ไปลักของเขาบ่ไปผิดลูกผิดผัวผิดเมียบ่ไปตัวไปต้มไปฆ่าตีบีบอยเขามันเป็นจังซั่นนั่นนะนี่ก็คือฆ่าความบ่หูแจ้งในจิตในใจเพราะอวิชชามันเกิดมานำเฮาเริ่มแต่เกิดพุ่นละก็กำมืออ่อนตอนคือสิมาเอาตายไปแล้วก็แบมือออกบ่มีหยังไปนำมันเป็นจังซั่นเนาะพี่น้องเนาะเอา